เดินเข้ามาก็เตะซ้าย ปั๊บ ต่อยซ้ายเตะซ้าย นี่ครับ ครับต่อยเข้าไปเตะเข้าไป สวัสดีครับผมสุริยา ช.วีโก้ เทรนเนอร์ค่ายซากามิหรืออิมเนนแอร์ครับ อดีตเคยเป็นรองแชมป์มวยรอบ M150 ครับ มวยที่เคยชกมาเมื่อก่อนก็ไม่ว่าจะเป็นอนันตศักดิ์พันยุทธภูมิ หรือว่าเขียวมรกตไพอนันต์หรือแฉลงศิลปากร ที่ผ่านมา ผมเป็นมวยถนัดซ้ายและเตะซ้ายต่อยซ้ายครับ อาวุธที่ถนัดก็คือ นี่แหละครับดุดันเตะซ้ายต่อยซ้ายอย่างเช่นสมมุติว่า คู่ต่อสู้เดินเข้ามาก็เตะซ้าย ปั๊บ แล้วก็ มีต่อยซ้ายเตะซ้าย นี่แหละคืออาวุธที่ถนัดสมมติคู่ต่อสู้แทงเข่ามาแล้วก็ดันแล้วก็เตะซ้ายครับ มาก็ ปัดไปเตะเข้าไปอย่างนี้ครับ ครับ ต่อสู้เตะมาแทงเขามั่ง หลบออกเตะซ้ายครับ ต่อยซ้ายเตะซ้ายเข้าไป สับขาเข้าไปครับดันเข้าเชือกอีกเตะเข้าไปอีก เห็นหรือยังครับอาวุธหนักไหมครับดุดันไหมครับดันมี เตะซ้ายเข้าไปอีก